เปิดวาร์ปนางเอกเจนใหม่ช่องสามเพชรเม็ดงามสวยจนเป็นไวรัล ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเจนใหม่ที่น่าจับตามองอีกคนของช่องสามและของวงการบันเทิงสำหรับมิ้นท์รัญชน์รวี เอื้อกูลวราวัฒน์อดีตนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนแห่งชาติเป็นที่รู้จักจากบทบาทอันดาจากละครเรื่องกลเกมรักและตอนนี้มิ้นท์กำลังจะมีผลงานละครฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่ของช่องสามอย่างละครซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรเมื่อไม่นานมานี้ทีมนักแสดงได้มาออกงานอีเวนต์โปรโมทดวงใจเทวพรหมแน่นอนว่ามิ้นท์ได้ไปร่วมงานซึ่งภาพและคลิปของมิ้นท์นั้นกลายเป็นไวรัลถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียลอย่างมากเพราะเธอดูสวยออร่าสมแล้วที่เล่นเป็นนางเอกในตอนดุจอัปสรเพราะเธอสวยเหมือนนางอัปสรจริงๆ